คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องต้อมพารวยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้เราสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆปังสุดๆเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ผลฮานอยวันนี้ค่ะ วันที่สิบสองนะคะเพื่อนๆฮานอยพิเศษค่ะ ออกสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองสองนะคะเพื่อนๆเราเข้าเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยนะคะ เด่นเลขเจ็ดค่ะ สองสองเราเข้านอยฮานอยสุดวัดดวงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ฮานอยปกตินะคะเพื่อนๆออกห้า เก้าสองแล้วก็ห้าห้านะคะเพื่อนๆห้าห้าค่ะเพื่อนๆเราเข้าเนี่ยค่ะเลขที่ต้อมชอบก็คือห้าห้านะคะส่วน วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆ วี ไอ พี สี่สามแปดนะคะกับสี่หนึ่งค่ะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะตรงนี้ แปดสามนะคะ เลขอยู่ในตารางฮานอยนะคะเลขสามกับเลขแปดแล้วก็เราเข้าตรงๆหนึ่งสี่นะคะ เด่นสี่ค่ะเพื่อนๆเลขอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่ง สี่กับหนึ่งค่ะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยเราเข้านะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขรูดอย่างเดียวนะคะรูดเลขสี่ก็เข้า สี่หนึ่งวิ่งเลขเจ็ดก็เข้าเจ็ดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะที่ฮานอยสูตรหนึ่งค่ะ งวดประจำวันที่สิบสามเดือนมกราคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยนะคะมีเลขสี่ค่ะเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขแปดเลขสองแล้วก็เลขห้านะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมค่ะเด่นเก้ากับเด่นแปดนะคะเพื่อนๆมีเลขเก้าก็จะมีเก้าหนึ่งค่ะ เก้าสี่นะคะ เก้าแปดค่ะเลขแปดมีแปดหนึ่งตัวนี้ต้องชอบค่ะ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสี่นะคะส่วนตัวกันค่ะเพื่อนๆ กันเลขหนึ่งไว้นะคะกันเลขหนึ่งค่ะ จะมีเลขเบิ้ลนะคะต้องชอบหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหนึ่ง ห้านะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบห้า สองค่ะ ห้า สี่นะคะ ต้อมยังชอบเลขเบิ้ลตัวนี้นะคะห้า ห้าค่ะเพื่อนๆตัวสุดท้ายก็คือห้า แปดนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดค่ะก็วิ่งเลขเด่นไปเลยนะคะวิ่งเลขเก้ารูดเลขแปดเน้นๆนะคะเพื่อนๆที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยสูตรหนึ่งเข้าต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆเข้ามาหลายงวดเลยค่ะเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะว่าเข้าเดินดีมากค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเราจะได้ถูกหวยทุกๆงวดค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้หนาวมากๆเลยนะคะ ต้อมอยู่เชียงใหม่นะคะเพื่อนๆอากาศหนาวค่ะมีลมด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย